สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับ ว่านะครับการซ่อมเครื่องนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าเราจะ รู้จักลายไฟนะครับหรือหาแค่ลายไฟนะครับแล้วก็ทำการวัดนะครับมันจะจบหรือบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็สิ่งที่เราทำการวัดก็ได้อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าความแตกต่าง นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับด้วยเหตุผลตรงนี้นะครับมันเป็น ข้อมูลนะครับที่ไม่ค่อยมีใครออกมาเปิดเผยให้กับคุณได้รู้นะครับ บางคนนะครับไม่เรียนหนังสือไม่เรียนวิชานะครับที่ว่าเองซ่อมได้นะครับระวังให้ดีนะครับว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ นะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับคุณอาจจะหลงทางไปซ่อม ผิดทางได้นะครับ มาดูตัวอย่างของซัมซุงตัวนี้นะครับในวงจรนะครับอาการก็คือภาพไม่ขึ้น นะครับเปลี่ยนจอแล้วไม่ขึ้นภาพ นะครับจอใหม่นะครับไม่ขึ้นภาพนะครับจอเก่าเหมือนจะเสีย นะครับ แล้วก็ใส่จอใหม่ลงไปก็ยังไม่ขึ้น นะครับพอไม่ขึ้นปุ๊บนะครับเพื่อนก็จะมองที่วงจรระบบไฟถูกไหมครับตามที่เคยรู้ แต่อาจจะรู้ไม่ลึกพอนะครับจำว่าเคยรู้แต่จะรู้ไม่ลึกพอ นะครับสิ่งที่ผมจะทำให้เพื่อนๆเห็นในวันนี้นะครับให้เข้าใจเลยว่าการซ่อมมือถือมันไม่ใช่แค่ พื้นๆนะครับมันมีอะไรที่ควรต้องเรียนลึก นะครับ และเข้าใจ พอสมควรเลยทีเดียวไม่ใช่ว่า จะง่ายนะครับบางครั้งก็ เดี๋ยวก็ดูแล้วกันอย่างคลิปชุดนี้นะครับถ้าเพื่อนได้ดูนะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับไม่ขึ้นภาพนะครับเปลี่ยนจอไม่ขึ้นนะครับหลายคนก็คงจะดูว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไป อ่ามาดูนะครับตัวซ็อกเก็ตระบบจอภาพนะครับของรุ่นนี้นะครับ อ่าเอาเรามาไล่ระบบภาพก่อนนะครับ ระบบภาพนะครับก็จะมีไฟที่ต้องเลี้ยงภาพก่อนนะครับก็มีไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟ สามจุดศูนย์ เนาะ ครับแล้วก็เส้นนี้นะครับ เป็นไฟ หนึ่งจุดแปด นะครับซึ่งออกมาจาก regulator นะครับตามขานี้เลยนะครับ สามจุดศูนย์ เอาตรงนี้นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดแปด เอาตรงนี้ นะครับ อ่าคราวนี้นะครับ ด้วยเงื่อนไขของไฟชุดนี้ต้องระวังนะครับถ้าออกแบบมาแบบนี้นะครับมี regulate แบบนี้นะครับแล้วก็มีคำสั่ง enable ตัวนี้ นะครับที่มีเข้าขาตัว regulate นะครับไม่จะเป็นตัว เอ่อ regulate จ่าย สามจุดศูนย์ นะครับ ก็ regulate จ่าย หนึ่งจุดแปด นะครับก็จะมีขา enable นะครับซึ่งสองขาเนี่ยจริงๆแล้วมาจาก ซี พี ยู นะครับก็คือ สามจุดศูนย์ enable สาม สาม พี ศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ นั่นแหละนะครับมาจากไหนแล้วก็ enable หนึ่งจุดแปด มาจากไหนก็ดูอย่างนี้ครับ แบบ นะครับถ้ามีการออกแบบแบบนี้นะครับแน่นอนเลยครับว่าเครื่องนะครับ ซี พี ยู ต้องเจอจอก่อนถึงจะจ่ายออกมา enable ออกมาให้ถ้าเราไม่ใส่จอ นะครับไม่ใส่จอลงไปนะครับคำสั่ง enable นี้จะไม่ออกนะครับบอกเลยว่าไม่ออกนะครับถ้าคุณเห็นการออกแบบแบบนี้ นะครับให้คุณรู้ไว้เลยว่าต้องใส่จอ แต่ถ้าเป็น regulate แบบนี้นะครับ เอาภาพก่อน แล้วเอาภาพก่อน นะครับ และที่สำคัญนะครับขาตรงนี้นะครับห้าม โอ แอล นะจริงๆแล้วห้าม โอ แอล นะครับมันมีค่าดีค่าได้อื่นด้วยนะรู้สึก แต่ถ้าเป็นผมก็นะครับวัดวัดขาก่อน วัดค่าดีหมดก่อน ใช่หรอ นะครับ นะครับห้าม โอ แอล นะครับถ้ามัน โอ แอล สังเกตเลยว่ามันเป็นขาดการเชื่อมต่อ นะครับห้าม โอ แอล นะครับห้ามช็อตด้วย นะครับถ้ามันไม่ โอ แอล แปลว่ามันเชื่อมต่ออยู่แล้วแหละนะครับคราวนี้กลับไปไฟต่อนะครับ ถ้าระบบนะครับ ซี พี ยู นะครับมันตรวจเช็คเมื่อตอน on เครื่องนะครับ on เครื่องปุ๊บ ซี พี ยู ตรวจเช็คปุ๊บนะครับมีคำสั่ง detect นะครับ detect เนี่ยพวกเนี้ย disk display เนี่ยนะครับ เอช พี T T T เนี่ย นะครับพวกนี้เป็นคำสั่งเอ้เป็น data นะครับที่รายการสถานะนะครับมันจะเจอจอพอเจอจอปุ๊บนะครับ ซี พี ยู มันจะสั่ง enable เลยครับให้ปล่อยไฟ ไฟที่เข้ามารอนะครับเป็นไฟ วี พี เอช พี ดับเบิลยู อาร์ นะครับเป็นไฟที่ออกมาจาก ไอ ซี ไม่นี้นะครับอันนี้เรา ไม่ไปเจาะนะครับว่าเป็น ไอ ซี อะไรกันแน่ถ้าผมเดาอย่างนั้นเป็น ไอ ซี charger นั่นแหละ แต่ไม่เจาะนะครับมันจ่ายออกมาให้รอนะครับแล้วเมื่อมันเกิด on เครื่องครับ ซี พี ยู นะครับเจอจอ นะครับ เจอจอปุ๊บมันก็จะอะไรครับ สั่งคำสั่งเลื่อนมาแล้วก็ทำการปล่อยไฟครับ สี่จุดศูนย์ ลดเหลือ สามจุดศูนย์ ออกมาให้เราเห็นเราถึงวัดได้ นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ไฟที่มารอนะครับเป็นไฟ สองจุดศูนย์ นะครับมีคำสั่ง enable ปุ๊บนะครับ regulate จะทำการเกรดไฟออกมาแค่ หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับมาเลี้ยงระบบ ขึ้นไปเลี้ยงระบบจอภาพนะครับมันก็จะอะไรครับ มีภาพเกิดขึ้นนะครับตัว ซี พี ยู จะรู้ว่าเฮ้ยมันมีภาพแล้วนะมันก็จะมีคำสั่งจ่ายไฟชุด แอล ซี ดี นะครับหรือ backlight หลังจอ นะครับว่าจ่าย ซี เป็นนะครับทำงานตรงนี้ นะครับ คือเราไม่ได้มีวงจรลายเส้นเราเลยต้องใช้วิธีนี้ในการทำความเข้าใจ นะครับไฟที่ออกนะครับจะเป็นไฟนะครับ อ่า อี แอล วี เอส เอส กับ อี แอล วี ดี ดี นะครับแล้วก็ ใช่ไหมเดี๋ยวไปขอดูก่อน นะครับ อ่าสามตัวนะครับ ที่แน่เลยนะครับจะวัดได้นะครับก็คือไฟตัวนี้นะครับ เจ็ดจุดหก นะครับตรงนี้วัดได้นะครับแล้วก็ สี่จุดหก ตรงนี้วัดได้นะครับแล้วก็ ลบ สี่จุดสี่ ตรงนี้วัดได้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดู นะครับซึ่งนะครับ ซี พี ยู จะเป็นคนสั่งให้ ไอ ซี จ่ายออกมาถ้าไม่เจอ พูดตรงนะครับถ้าไม่มีภาพครับมันไม่จ่าย มันจะไม่เห็นนะครับคุณจะ ใส่จอ แต่ถ้าคุณถ้าคุณจะถ้าคุณจะวัดไฟไม่ใส่จอตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่แรกเลยคุณใส่ supply ปุ๊บนะคุณกด on เครื่องนะครับวัดไม่ออกหรอกครับ มันไม่ออก นะครับคุณต้องอะไรครับใส่จอ จอเสียก็ได้ครับไม่ว่ากันนะครับ จอเสียจอแตกครับไม่ว่ากันนะครับ ซี พี ยู มันจะเจอครับวงจรที่บนจอครับมันก็จะจ่ายสั่งไฟ ทั้งหมดออกมาให้เห็นตั้งแต่ไฟภาพและไฟ backlight เลย แล้วมันก็จะเกิดภาพให้เราเห็น นะครับซึ่งจริงๆแล้ววิธีการก็คือนะครับหลักๆเลยทำให้ดูจากนะครับ ก็คือ เราจะใส่จอไว้ก่อนหรือเชื่อมเชื่อมต่อจอแผงวงจรจอเชื่อมต่อให้ได้นะครับ ก็มีสายแพลงมาด้านล่างถูกไหมตรงนี้นะครับ ก็ นี่คือจอเอ่อมันจะเป็นเอ่อคล้ายๆกับ เป็นสายแพเส้นตรงกลาง นะครับ เชื่อมไปที่แพชาร์จด้านล่าง แล้วก็แพชาร์จด้านล่างจะเชื่อมต่อ ไม่ใช่สิตัวตัวจอจะโผล่ออกมา ที่แถวด้านล่างของของแถวก้นชาร์จอะครับแล้วก็สายแพว่าสายแพลากอย่างเงี้ยไปชน นะครับแรกคือมีสายแพตรงกลางแล้วกัน แต่ว่าสายแพตรงกลางให้ดีนะครับ มันมันขาดง่ายนะครับระวังให้ดี ถ้ามันขาดเส้นใดเส้นหนึ่งครับโอ้โหภาพเป็นเพื่อนชัวร์สวยที่เป่งเลยต้องไปแงะดูนะครับจะดูสายแพทีด้วย แต่สายแพคุณจะดูสภาพดีๆเลยแล้วกัน นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ว่ามัน เอ่อถ้าไม่ใส่จอไฟมันจะไม่ออก นะครับ กด on ปุ๊บมันยังไม่ออกครับ แต่ถ้าใส่จอปุ๊บนะครับ จอเสีย นะครับใส่จอกดเพื่อเอาจอออกเลยครับ พอจอออกปุ๊บมันวัดจอทันทีเลย ทั้งหมดเนี่ยออกหมดเลยนะครับหนึ่งสองสามนะครับนะครับ กดใส่จอนะครับ ใส่สายแพจอกด on ปุ๊บเอาสายแพจอออกแล้วก็วัดได้ทั้งหมดเลยครับ ได้หมดเลย ครับได้หมดเลยได้หมดเลย นะครับได้หมดเลย นี่ก็ได้นะครับนี่ก็ได้นี่ก็ได้ครับจะเห็นเลยว่าตัว ไอ ซี ครับไม่เป็น regulate นะครับ หรือเป็น ไอ ซี backlight นะครับ ก็ จะทำงานให้เราเห็นไฟดังนั้นเราก็จะดูเลยว่าเฮ้ย ไอ ซี เราไม่เสียนะนะครับ เป็นเราสั่งจอใหม่ได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามา วัดกันดูนะครับ สามจุดศูนย์ ขาแปดหนึ่งแปดดูครับผมจะกด on เครื่องนะครับ ต้องกดนะครับ สังเกตนะครับ เวลาที่ on เครื่องนะครับ มันจะต้องมีการสั่น นะครับ ต้องกด on เครื่องนะครับนะครับ ต้องกด on เครื่อง บางคนก็ใช้ทับปลายก็ได้นะครับ ดูกระแส นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะวัดแบบ ไม่มีจอ ดูซิว่าไฟ สามจุดศูนย์ กับไฟ เอ่อ หนึ่งจุดแปด มันจะออกมาไหม เดี๋ยวจะเก็ตไปนะครับ ขาที่ตำแหน่งจะวัดนะครับ ก็เป็นหกกับแปดนะครับ นับแบบที่ผมนับเมื่อกี้เลยนะครับ มันจะเป็นเลขอะไรช่างหัวมันนะครับความจริงก็คือสิบสองกับสิบหกของซ็อกเก็ตแต่เราไม่ชอบนับแบบนั้นกันใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามัน เวลาเรียนมันก็เข้าใจอีกแบบหนึ่งนะ มันต้องเข้าใจด้วยนะเวลาเรียนหนังสือนะครับมันไม่ใช่ว่า การสื่อสารสำคัญที่สุดนะครับ เวลาที่เราเรียนเราต้องสื่อสารกันให้ชัดเจนนะครับ มันจะได้รู้หลักการ โอเค เดี๋ยวผมจะการกด on เครื่องนะครับนะครับด้วยสวิตช์ข้างนี้นะครับ แล้วมีอาการสั่น นะครับ เปิดแล้ว ก็ให้มันสั่นนะครับรู้สึกว่ามันจะสั่น บางคนก็ดู supply นะครับ อ่าสั่นละนะดึ๊บนะครับคราวนี้เรามาวัดดู ว่าไฟ สามจุดศูนย์ กับไฟแปดที่เราคุยกันนะมันจะออกไหมถ้าไม่มีจอ หกกับแปดวัดได้เลยครับตอนนี้จังหวะมันกำลังบูตเนี่ยนะครับไอโลโก้กำลังขึ้นนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี้ครับอ่ะ อุ้ยไม่เห็นอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ เห็นไหมครับว่าไม่ออกครับหกแล้วก็แปด ไม่ออกครับเราไปดูไฟ แอล อี ดี นะครับสองลายนี้นะครับก็คือ ขานี้ออกไหม ไม่ออกเห็นไหมครับ แอล ซี ดี นะครับแล้วก็ขานี้ ไม่ออกเครื่องติดอยู่นะครับ นะครับบอร์ดนะ ซี พี ยู อุ่นเลยนะครับอุ่นอยู่แล้วก็เวลาชาร์จก็ ยังมีเสียสัญญาณนะครับนะครับในการที่มันจะชาร์จ อ่านะครับมีเสียงอืดได้ยินไหม เดี๋ยวแต่ไมค์ให้ดูนะครับ ดูนะครับ อ่านะครับเนี่ยติดอยู่แต่เราวัดไฟไม่ออกทั้ง สามจุดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดแปด เลยเห็นไหมครับ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก เนี่ยไม่ออกอุ้ยกล่องนี้เนาะ ปูมันแคบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เนี่ยไม่ออกนะครับแล้วก็แปดหกแล้วก็เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเข้าไป เนี่ยไม่ออกเห็นไหมครับ เห็นไหม สัญญาณเสียงยังมีอยู่เลยนะครับ โอเค นะครับ ฮัลโหล เห็นไหมครับว่าเวลาที่เราไม่ใส่จอนะครับไฟแม้แต่ไฟ backlight นะครับก็ไม่เห็นเลยนะครับนะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่าเครื่องต้อง เซตเครื่องให้มัน ตามสัญญาณนะครับในการชาร์จก่อน โอเค สรุปแล้วครับไม่มีจอนะครับไฟจะไม่ออกเวลาเพื่อนๆซ่อมเครื่องมันจะไปหลงทาง นะครับมันจะไปหลงทางหมดเลยนะ นะครับ ไม่มีสักออก อ่ะตอนนี้มาในเคสตรงที่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการ นะครับอ่ะกด ทำการนะครับใส่จอเอาแบตออกเลย แล้วก็เดี๋ยวจะใส่จอลงไปจอนี้ก็ได้ จอมืดนี่แหละ นะครับ ใส่จอลงไป ดูนะครับวิธีการนะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆต้องทำแบบนี้นะครับนี่แหละความแตกต่างนะครับว่าคอร์สเรียนแต่ละคอร์สน่ะมันมีความแตกต่างที่ เอ่อไม่เหมือนกัน นะเวลาเรียนมันต้องเรียนให้มันถูกที่นะครับไม่งั้นมันจะไม่เก่งสักที อ่ะแล้วผมจะกด on เครื่อง นะครับ เอ่อจะเอาแบบจอติดเลยอะเอาจอแท้เอาจอใหม่เลยอะเดี๋ยวจะเห็นไม่เห็นชัดภาพจะไม่ชัด โอเคเดี๋ยวผมใส่จอจอที่มันใช้งานได้เลยนะครับ ความจริงจอจอนี้มันเสียนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าจอมันเสียนะครับตัวนี้ นะครับจอมีแสงนะครับเห็นไหม จอให้มีแสงอยู่นะครับ เห็นไหม นะครับเห็นไหมมีแสงอยู่ไหมนะครับ เห็นป่ะ อาจจะเอาออกนะ เห็นไหมมีแสงอยู่ ครับ อ่ะคราวนี้นะครับเราเอาจอที่มันดีๆเลยจอที่เอาใส่มาใหม่เลยนะครับ สั่งมาใหม่เลย นะครับในเคสนี้นะครับเดี๋ยวก็สุดไปฟังนะครับผมอยากให้ดูงานก่อนอ่าเคสนี้ผมซื้อจอมาแล้วก็ใส่จอไป มันใช้ได้ครับ เห็นไหมติดคราวนี้เราจะวัดไฟให้ตัวที่ เอาเป็น ไฟ ไฟ backlight ก่อนนี่คือสองเส้นนี้ เออสองเส้นนี้นะ คือเราวัดได้ตรงหัว C ตรงนี้ได้เลย นะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับแล้วว่าไฟมันออกไหม ครับเมื่อกี้ไม่ออกใช่ไหมครับไม่มีจอไม่มีออก ไม่ออก ทุกคนต้องเรียบเรียงให้ดีนะครับ ผมอธิบายขนาดนี้แล้ว นะครับไฟ เจ็ดจุดห้าเก้า ออกปกติเลยนะครับ นะครับ นี่เป็นไฟ สี่จุดห้า นะครับจอต้องห้ามดับนะครับจอห้ามดับนะครับ จอห้ามดับนะ อ่าวัดตรงหัว C ตรงนี้ได้เลย ไฟ สี่จุดห้า ออกไหม อ่าไม่ออกนะครับไฟ สี่จุดห้า โวลต์ออกกันนะครับ นะครับ แล้วก็ดูไฟ สามจุดศูนย์ นะครับไฟ สามจุดศูนย์ เนี่ยผมจะปลดสายแพรออกเลยนะ นะผมปลดสายแพรออกเพราะวัดไม่ได้นะครับเราปลดเลยครับ ดีอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็วัดเลย นะครับขาหกกับขาแปดออกไหม หกกับแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าครับเอาออก เดี๋ยวออกนะครับแล้วก็ขาแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วขาแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ เมื่อกี้นะครับตอนที่เราไม่มีจอ นะครับคำสั่ง ไฟมันจะไม่ออกเพราะคำสั่งมันไม่มี นะครับเงื่อนไขตรงชุดไฟของเอ่อของ ซัมซุงอะครับนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับเราจะ ต้องเข้าใจในเรื่องของระบบให้ชัดเจนนะครับทำไมผมจึงรู้นะครับจริงๆแล้วนะครับเรื่องระบบไฟนะครับอ่า Data ประเภท อี แอล อี แอล วี ดี มันคือประเภทไฟแบบไหนนะครับแล้วก็ ชุดวงจรที่ออกแบบมาเป็นยังไงอันนี้ครับเขาเรียกว่า นะครับการที่เรียนรู้นะว่าการออกแบบวงจรนะครับเป็นการออกแบบในรูปแบบอะไรหรือเงื่อนไขตรงไหน นะครับ ถ้าเราเข้าใจหรือเราได้เรียนในสิ่งถูกต้องนะครับเราก็จะไม่ยกมั่วใช่ไหมครับถ้าสังเกตถ้าสรุป นะครับสมมติว่าเพื่อนๆเจอแบบเคสแบบว่าเปลี่ยนจอแล้วไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆก็อะไรครับทำการเปิดออนเครื่อง นะครับแล้วก็ต้องวัดสองจุดนี้เราอย่างเช่น สองจุดนี้นะครับ มีสามหนึ่งจุดแปดกับสามจุดศูนย์เนี่ย นะครับหนึ่งแปดสามศูนย์เนี่ยนะครับสองเส้นเนี้ยนะครับ ด้วยเงื่อนไขถ้าไม่เห็นปุ๊บเพื่อนๆก็อาจจะครับมาเปลี่ยนตรงนี้กันเฉยเลย นะครับ มาเปลี่ยนตรงนี้เฉยเลยอ่ะนะครับ แล้วก็อะไรครับ มันก็ไม่มาเพราะอะไรครับเพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไขอะไรนะครับเพื่อเพื่อจะวัดไฟแบบดิบๆแบบนั้นไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาเอาจองานงานที่ว่ามันนี่ผมผมดับเครื่องก่อนเลยนะ ไอ้ผมดับเครื่องนะ ดับเครื่อง ดับเครื่องนะนะครับแล้วก็ผมจะเอาจอเสียนะครับเอาจอเสียก็ได้ครับจอที่แตกลูกค้านั่นแหละ นะครับมาใส่ดูนะครับผมเอาจอของทำใส่แล้วเปิดตอนเครื่องให้แสงแบบเมื่อกี้นะ นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ขึ้นแสงนะครับแล้วผมจะไปวัดไฟให้เพื่อนดู นะครับ ว่าถ้าเป็นจอเสียมันจะขึ้นไหม ลืมใส่ขั้วแบตจะเสร็จ แสงมาแล้วนะครับเสียงสัญญาณแสงมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปวัดไฟให้เพื่อนดู ก็ไฟไอตัวที่ว่าจอมันไม่ติดถึงจอเป็นจอเสียนะครับขอให้มัน ขอให้มันเจอนะครับเจอจอนะครับแล้วมันจะออกไหมไฟนะครับ มาดูตำแหน่งแรกก็คือไฟ แอล ซี ดี ก่อน ก็คือไฟ backlight นั่นเองนะครับก็วัดแค่สองจุดนี้นะครับก็คือจุดนี้กับจุดนี้นะครับอ่ะดูนะ มันจะออกไหมครับ แม้ออกเจ็ดโอ้ กล้องมันก็เนาะ มุมแคบไป ผมซูมให้เพื่อนกลัวเพื่อนไม่เห็นไง องศากล้องมัน เห็นไหมออกเห็นไหมครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นครับ ออกสี่ห้าปกติเลยนะครับเห็นไหม ครับ โอ้มันคามากเลยเขาออกตัว ผมแม่ง ไม่ไหวละ เอออ่ะมันจิ้มกาวยากเกิน เออ อ่าออกคราวนี้เดี๋ยวผมจะปลดซ็อกเก็ตออกแล้ววัดขาที่เป็น เอ่อ หกนะครับก็เป็นสายไฟสายศูนย์โวลต์นะครับขาหกกับขาแปด ออกไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ ขาที่ศูนย์ครับ ไม่ออกนะครับแล้วก็แปดออก โอเคเห็นไหมครับว่ามันออก นะครับ สรุปนะครับเพื่อนๆนะครับ การวัดไฟมันต้องมีเงื่อนไขนะครับถ้ามันไม่มีเงื่อนไข นะครับถ้าเราไม่ได้รู้เงื่อนไขนะครับเราจะยกนะครับไฟที่ไม่ออกงัดกันตรงนี้เลยมามาเปลี่ยนเม็ดกันตรงนี้เลย นะตาย นะครับระบบไฟโปรโตคอลประเภท ไหนนะครับรับเงื่อนไขอะไรการออกแบบวงจรเป็นยังไง อันนี้ต้องเรียนรู้นะครับไม่ใช่เอ้ยผมมีวงจรแล้วผมเก่งแล้วนะครับเรียนแค่ตรงนี้ ระวังให้ดี นะครับระวังให้ดีนะครับจะเจออะไรครับ นะครับเปลี่ยนจอใหม่ไม่ขึ้นวัดไฟไม่ออกมางัดเม็ดนี้นะครับว่าคิดว่ามันถูกต้องแล้วนะครับมันไม่ใช่นะครับคุณออกแบบเขาออกแบบออกมายังไงนะคุณต้องรู้คำสั่งอะไร อันนี้นะครับเขาเรียกว่า advanced ครับ นะครับถ้าเป็นวงจรอีกแบบหนึ่งนะครับวัดแบบไหน นี่ไงครับ ครับส่วนพฤติกรรมการซ่อมแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมอยากจะให้มาดูในกลุ่มนี้ นะครับกลุ่มที่ผมเปิดขึ้นมานะครับถ้าใครอยากจะเรียนรู้นะครับ แนวทางแบบนี้นะครับผมมีสอนให้ในกลุ่มนี้นะครับนี่คือทริคต่างๆที่ผมเอามาใช้ในกลุ่ม เพื่อจะบอกสมาชิกว่าเนี่ยเวลาที่ผมซ่อมเครื่องผมวัดยังไงผมเช็คยังไงนะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นวิธีการเช็คนะครับเพราะมันเป็นการเรียนเงื่อนไข นะครับ ว่าเอ้ยถ้าจะวัดไฟชุดวงจรภาพ วงจรแสง นะครับ ที่ออกแบบมาแบบนี้ นะครับวัดยังไงวัดเมื่อไหร่วัดตอนไหนนะครับก็สอนในกลุ่มนี้นะครับนะครับสอนในกลุ่มนี้ แต่ผมเชื่อว่ากลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่ผมพูดเลยนะว่าเฮ้ยคุณจะได้รู้รู้อะไรที่มันมากมายนะครับซึ่งจริงแล้วนะครับผมก็ สมาชิกนะครับที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับผมก็ว่าถือว่าได้รับเอ่อ เขาเรียกว่า คำตอบรับที่ดีนะครับคำคำตอบที่ดีนะครับในในหลายคนนะครับ นะครับ คุ้มมากครับนะครับต้องใช้อะไรนะครับสุดยอดมากครับนั่นคือสิ่งที่พวกเขาได้มาอยู่ในกลุ่มนี้กับผม นะครับ หนึ่งพัน บาทตลอดชีพด้วยนะครับคุณก็อยู่ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับนะครับดูซ้ำดูซากดูซ้ำดูซากดูจนกว่าคุณจะเข้าใจเพราะว่า มันเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยมีใครเอาเนื้อหามาเปิดเชิงลึกในราคา หนึ่งพัน บาทใครไม่ได้เข้านะครับก็ถือว่าเสียโอกาสเลยน่าเสียดายครับแค่พันเดียวเองนะครับเหล้าแบล็คยังแพงกว่าเลย นะครับความรู้ดีๆนะครับมัน มันลงทุนกับความรู้มันดีที่สุดแล้วแหละผมจะบอกให้ครับมันคุ้มค่านะครับอาชีพเราความรู้ต้องนำมาก่อนนะครับฝีมือก็ตามมา เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่พวกเขาอยู่ในกลุ่มและพูดนะครับให้คนที่อยู่ข้างนอกได้รับรู้จะได้อะไรครับกล้าเข้ามากล้าตัดสินใจมามาเรียนรู้กับเรานะครับในกลุ่มนี้นะครับ ผมถือว่านะครับเป็นการแบ่งปันความรู้ในราคาที่ย่อมเยาจริงๆส่วนถ้าใครอยากจะเรียนรู้แบบเต็มแม็กนะครับก็คือแบบอยากรู้แบบเอ้ย หลักการการซ่อมมือถือแบบ เอ่อ แจ๋วๆเลยก็ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดธันวานะครับพอสิ้นปีนี้นะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับรับเพียงสี่คนก็ นะครับเป็นการเรียนรู้เพื่อจะเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง นะครับเป็นการเรียนรู้เพื่อจะเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงก็รับรองได้ว่านะครับทั้งทฤษฎีนะครับทั้งภาคปฏิบัตินะครับคุณจะได้แบบที่ไม่เคยได้จากมาก่อนผมกล้าพูดเลย ห้าวันเต็มๆกับผม นะครับ สิ่งที่คุณจะได้ครั้งนี้มันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน นะครับผมกล้าการันตีเพราะว่าผมเปลี่ยนชีวิตคนมาเป็นพันคนละ นะครับเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นนะครับเรียนแล้วกลับไปซ่อมมือถือเก่งกลับไปทำพัฒนาตัวเองนะครับเป็นระดับ top สิบ เป็นระดับแบบว่า ฝีมือขั้นเทพครับก็คอร์สนี้นะครับที่เขาได้เรียนรู้จากผมไป นะครับส่วนมากก็จะเก่งนะครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ หวังว่านะครับ คงจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับอีกคอร์สหนึ่งที่อยากให้คุณมาพิสูจน์ว่าความจริงนะครับเวลาที่ได้เรียนความจริง นะครับและมันจะเก่งได้จริง โอเคนะครับสำหรับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ